ขอนำเลยเด้อ
อ้าวบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด โอ้สมไปสมไปเหมาเลิกเหมาเลิกมื้อนี้
มาเลยมาเลย
จานเทพพระเอกหมอลำใหญ่
ให้แต่34วิเด้อ
คณะฟ้าปีน เบ้ยแข่งขันแน่แข่งขันแน่
ครับครับแข่งขันอยู่ครับ เรื่องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
เบิ่ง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 พระเอก
เบิ่งทาง
เล่าช่วงนี้เล่าไอ้
เรามีงาน
เล่าพักลำช่วงเข้าพรรษาช่วงนี้เราก็มาทำงานก่อสร้างเบิ่งแหน่พี่เรามาเฮ็ดตึกหลังบักใหญ่เอาโลด
อ่ะ พอไป
เรามาวางท่อน้ำ
พอเราปิดคลิป
พุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งพระเอกรูปหล่อเฮาเอาผสมผสม เอาน้ำใส่บ่
ได้แล้ว ใส่อยู่
ใส่อยู่ พุ่นพุ่นสายน้ำทางพุ่นย่างไปพุ่นสายน้ำเบิ่งสายน้ำเราสิไปเล่นน้ำบัดนี้ พุ่นน่ะบ่เฮ็ดหม้องอาบน้ำอย่างนี้ เด้ออย่าแหลวเด้อย่าแหลวเด้ หันหน้ามาหน่อยแม่เอ
เออ
อโอ้ยยิ้มเนี่ยมันรอเถอะวะ
บ่แล้วนะครับบ่แล้วนะครับ
เออ
พอเราไปพอเราปิดเลย ปิดวิดีโอเลย
ปิดวิดีโอเลย
ปิดคลิปไว้สำนี้แล้วพี่น้อง